ครับ โอเค โอ้โห ชุดนี้ยังเก่งเลย
เดี๋ยวนะคุณแม่นะโอเค ปิดแล้วนะ
ค่ะ มาให้ดูตัวเองอ่า
พี่ชายกับน้องสา ว
นี่
อ่าชั้นห้ายางดูซิถึงยัง
ชั้นห้ายัง
ชั้นห้าแล้ว
ไปดูเลยนะห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าตรงไหนนะห้องไหนนะ
อ่า
ระวังขาด้วยนะครับ
ระวังขานะลูกอย่าเพิ่งไปนะไปก่อน
ครับ โอเค โอเค
อ่ะไปไปดูซิห้าศูนย์ห้า
ครับ
ลงไปชั้นจี
นี่ อ่ะ
เป็นยูทูบเบอร์เหรอ
ยูทูบเบอร์ต้องลงช่อง
บายบายปาโลเราจะกลับแล้วนะครับ
นี่ อ่า เราจะไปจากชั้นไหนครับ
นี่ไง นี่ไง
ตอนนี้พี่อยู่ชั้นไหนครับ ฝั่งไหนครับ
นี่ไง
ครับ
ไปก่อนหน้ากากหลุดคุณแม่
อ่าหลบหลบให้พี่ด้วยอ่าหลบพี่ด้วย หลบให้พี่ด้วยอ่าพี่มาทางนี้
ขยับหน่อยครับ ปล่อยเลย โอเคโอ้เขาเป็นเนี่ยโอ้โอเคเก่งมากครับ
โอ้โหโอ้โห
เราทำคอนเทนต์อยู
อ่า
่
งด
อ่าครับครับอ่าอ่าให้เห็นพี่กับน้อง อ่าสามแล้ว สองแล้ว กดไว้ก่อน กดเปิดไว้ก่อน อ่า ไว้ก่อน โอเค
ปิดได้เลยปิดได้เลย
ครับปล่อยเลยครับ
โอเค
ครับ ปิดเบา
ตรงนั้นก็
อ๋ออ๋อนี่ไปเอายา
แล้วเราไปรับใบเสร็จอ่ะไปต้องไปเปลี่ยนใบเสร็จไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่ต้องที่ไปของไอ้คนละชุดเลยก็ใบเสร็จก็ใบเสร็จอันนี้ก็อีกใบเสร็จนี่ไม่เป็นไรไปไอ้นู่นเองเรียบร้อยไปแล้วใช่ไหมเองจ่ายตังค์ไปแล้วใช่ไหม
ๆโอเคแล้วก่อน รอเปิดให้พี่ก่อนดิเปิดให้พี่ดิ
ระวังรถ
แล้วก็
ครับ